เรามาทำความรู้จัก Hypermotard แปดสองหนึ่ง ปี สองพันสิบห้า กันครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ผมแบงค์ฮาสาดรถเครื่องนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Hypermotard แปดสองหนึ่ง ปี สองพันสิบห้า นะครับ Hypermotard แปดสองหนึ่ง เป็นรถทรง motard มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ สอง สูบ L-Twin นะครับ มีชื่อเรียกว่า Testata สิบเอ็ด องศา ซึ่งทางดูคาติเคลมว่าเครื่องตัวนี้วิ่งดีที่สุดบนถนนนะครับ มีโหมดการขับขี่ สาม โหมด Sport Touring และ Urban ซึ่งสามารถตั้งค่าอิสระได้ทั้ง สาม โหมดนะครับ ในแต่ละโหมดสามารถปรับตั้งค่าได้ความแรงเครื่อง มี traction control และ เอ บี เอส ตัวปี สิบห้า จะเป็นตัวเตี้ยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็รู้สึกว่าก็ยังคล่อมแล้วก็สามารถขับได้สบาย คนตัวเตี้ยขาสั้นอย่างผม ก็ยังขับได้ครับ ในพิกัด แปดร้อยซีซี ในค่ายดูคาติ ตัว Hypermotard แปดสองหนึ่ง ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกที่สุดในคลาส แปดร้อย ของดูคาติครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในกรณีที่ซื้อสดนะครับ หรือจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ เครดิตดีออกรถอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยสามสิบ บาท ผ่อน หกพันห้าร้อยสี่สิบแปด งวดครับ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน อายุงาน หนึ่ง ปีก็ออกได้แล้วครับ สนใจติดต่อเข้ามา ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม ห้า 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 ศูนย์ วันนี้ผมแบงค์ฮาสาดลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ